สวัสดีครับ พบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับนำสิ่งดีๆเป็นสิ่งมงคล มาฝากทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากตัวผมและครอบครัวถือโอกาส มาเที่ยวท่องเที่ยวไหว้พระ นะครับทำบุญ สบายๆง่ายๆแบบนี้ครับ ผมมาที่วัดสหกรณ์โฆสิตารามครับ มหาชัยสมุทรสาครของเรานี่เองครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า ตำบลโคกขามแม่ชื่นใจมากนะครับ ผมก็มาพบกับ พระพระอาจารย์เอนะครับ ดูแลที่พระอุโบสถ นะครับ แล้วก็ใจดีมากนะครับนำ พูดคุยบอกข้อมูลนะครับ พาผมมาที่โบสถ์เก่าด้วย นะครับ เดินสมาธินิดหนึ่งโอ้ท่านดีนะ นะครับ สอน แนะนำนะครับ พูดกล่าวถึงประวัติของ หลวงพ่อ เสือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ อายุหลายร้อยปี ศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์อย่างไร เดี๋ยวไปฟังในรายการนะครับ ท่านเล่าให้ฟังอย่างไรนะครับ แล้วก็ไม่ลืมที่จะมาขอพร กราบกราบกราบเป็นสิริมงคล จากบารมีหลวงพ่อขำ นะครับ หลวงพ่อขำ พระเกจิอาจารย์นะครับ เจ้าวัดองค์กร ครับ อดีต นะครับ หลวงพ่อมีเมตตามากนะครับ ผมนะครับเคยมาที่นี่หลายครั้ง ทั้งแบบทัวร์ที่มากันเป็นหลายร้อยคน หลายร้อยท่านมาทำบุญพากันมาทำบุญนะครับ ก็ผมก็มากราบขอพร นะครับ หลวงพ่อขำหรือว่าหลวงปู่ขำที่ปะกะโลนะครับ ท่าน นะครับ สรีระสังขารของท่านนะครับ ยังประดิษฐานให้เราได้กราบขอพร นะครับระลึกถึงเป็นสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อขำก็คือ หลวงพ่อขำหรือพระครูโคสิต ธรรมสาครนะครับ ฉายาทีปะกะโลครับ นี่แหละครับที่นี่ สุดๆแห่งเมตตาบารมีสุดๆแห่งความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ขอพรขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้ว โชคดีสำเร็จแน่ๆนะครับ วันนี้นำมาฝากทุกท่านลองไปชม นะครับ ไปชมบรรยากาศที่ พระอาจารย์เอ๋นะครับนำผมท่องเที่ยวแล้วเล่าให้ฟังเรื่องประวัติ ความเป็นมาประสบการณ์ต่างๆ มีประโยชน์แน่ๆที่ฝากไว้ไปชมด้วยกันครับ มีความสุขโชคดีแน่ๆครับ
เรื่องราวปาฏิหาริย์เยอะมากนะ
ดีเยอะมากหลวงพ่อเสือ ท่านบารมีท่าน
อ๋อหลวงพ่อเสือบารมีท่านมากทางวัดจัดไว้ให้เหรอครับ
เยอะมาก ทางวัดจัดไว้ให้ทองคำแท้เป็นทองคำแท้
อ๋อ อ๋อเพราะอะไรฮะต้อง
อ่าตอนนี้เรา ทำทำใหม่แล้วอ่ะคือ
ถ้าไม่แท้จะไม่สวยเลยไงฮะอาจารย์อ๋อ
อ่าใช่ไม่ไม่แท้ไม่สวยถ้าเป็นทองคำเปลวแล้วมันจะดำใช่นั่นน่ะใช่
อ๋อเหรอฮะต้องแท้เป็นตาช้างร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรงั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อนิมนต์หลวงพ่อพระอาจารย์ไปพระอาจารย์เอสนำขึ้นไปกราบหลวงปู่ครับ โอ้วันนี้โชคดีครับรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดครับพระอาจารย์เอ๋นำมาเลยนี่ ผมมาก็
อันนี้อันนี้อันนี้หลวงพ่อเสือองค์จริง
องค์จริงครับกี่กี่ปีแล้วครับเนี่ยพระอาจารย์
ประมาณอ่าประมาณเกือบสามร้อยปี
เกือบสามร้อยปีนะฮะ โอ้โห แล้วแล้วเป็นอะไรครับศิลาแรงหรือว่าเป็นทองเหลือง
อ่าเป็นอ่าเป็นทองเหลืองเป็นทองเป็นทองเหลืองอ่าสำริด
โอ้ยก็หล่อไว้สมัยอยุธยานะครับ
ใช่ใช่
โอ้ แล้ว ก็อัญเชิญท่านขึ้นประดิษฐาน
ใช่อ่าเมื่อเมื่อวัน้ที่
โอ
สามมีนาเมื่อเมื่อวันที่สามมีนาปีที่แล้วปีหกปีปีหก
สามมี
ปีแล้วหกห้า
ครับ ตอนนั้นเราสร้างโบสถ์เสร็จหรือว่าไงฮะพระอาจารย์
อ่าโบสถ์นี้สร้างสร้างเสร็จอ่าเพิ่งยังไม่สมบูรณ์ดีโบสถ์นี้ยังไม่สมบูรณ์ดีแต่ว่าเรานิมนต์พระหลวงพ่อเสือขึ้นมาประดิษฐานที่นี่เพื่อจะ
อ๋อ ครับ
อ่าถอนอุโบอ่าถอนอุโบสถหลังใหม่
ครับ
เราก็มาสวดยัดอุโบสถหลังใหม่
ครับ
เพื่อทำพิธีการอ่าปิดทองฝังลูกนิมิต
ครับ
อ่ายกต้องต้องยกยกช่อฟ้าก่อน
อ๋อยกช่อฟ้าญาติโยมแถวนี้เป็นหมู่อะไรครับ
ช่อฟ้า อ่าอ่า
ชาวบ้านหมู่
ชาวบ้านอ่าโคกขาม
ของ ของโคกขามเหรอฮะโอ้สาธุอุ้ยแล้วทำไมท่านพระนามหลวงพ่อเสือล่ะครับเกี่ยวกันป่ะครับ
ใช่ อ่าประวัติประวัติความเป็นมา
เป็นไงครับ
ท่านท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ส่วนมากโยมขออะไรครับพระอาจารย์
อ่าส่วนมากโยมก็มาขอขอได้หมดทุกอย่าง
ที่พระอาจารย์เห็นกับตาโยมมาแก้บนหรือว่าบนแล้วมา
ใช่มามาแก้ของมาแก้บนไม่ขาดสาย
ส่วนมากเขาบนอะไรครับ
ถ้าบนอ่าอ่าปลาร้า
ปลาร้าฮะ
อ่า
โอ้ยขนลุก
ปลาร้าข้าวข้าวเหนียวข้าวเหนียวปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า ข้าวเหนียวปลาร้า
ใช่แล้วก็ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ใช่ไข่ต้ม
ครับ พวงมาลัย
ผมว่าของทุกอย่างอาพวงมาลัยแล้วก็มีเป็ดมีมีเป็ดอ่าใช่มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วย โอ้
มีเป็ดมีหัวหมูหัวหมูวันนั้นรู้สึกว่าโยมมาตอนที่บทเก่าได้จะประมาณเกือบเกือบร้อยหัวหัวได้
โอ้
เอาบนบน
หัวหมูร้อยกว่าหัว
ใช่
ถูกรางวัลที่หนึ่งมั้ง
อ่าเขาบนเขาขาย
หรือว่ากิจการงานได้เป็นล้านล้านเอาขายที่ได้
ขายที่ได้ขายไม่ขายขายที่ได้เขาบนเขาเสือขายที่ได้
โอ้ ถ้าใครขายที่ก็แวะมานี่ <laughs> ก็ได้นะครับเป็นเนาะเออเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่า
อ่า ใช่
มันเกิดขึ้นจริงที่ผ่านมา
มันเกิดขึ้นจริงๆถ้าผม้ว่าดูแลปฏิบัติหลวงพ่อเสือนี่ผมเห็นของมามากราบบนเอ่อแก้บนไม่ขาดสายเลย
โอ ไม่ขาดเลยนะครับ
ไม่ขาดเลย
โอ้ที่พระอาจารย์เห็นจัดจะเลยที่เยอะๆประทับใจเลยคืออะไรครับอาจารย์
ประทับใจก็ มัน มันทุกอย่างอ่ะที่โยมเข้ามาถวายให้หลวงพ่อเสือมันของทุกอย่าง
อ๋อ มีลิเกมีอะไรไหม
อ๋อยังไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ อ๋อก็มีหัวหมูเป็นร้อยหัวเลย
อ่าใช่หัวหมูเป็นร้อยหัว
มีเป็ดด้วย
มีเป็ดด้วย
แต่ญาติโยมที่เก่าๆลึกๆเลยก็คือจะมีปลาร้าข้าวเหนียว
ใช่ข้าวเหนียวปลาร้านั่นแหละหลวงพ่อ ชอบชอบ
<laughs> แล้วบนต้องทำไงจุดธูป
จุดธูปสามดอก
จุด จุดธูปสามดอก
ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ปิด
นี่เราเราให้ปิดองค์จำลอง
อ๋อนี่หลวงปู่เสือหลวงพ่อเสือจำลองโอ
ใช่จำลององค์จำลอ้ง
โยมญาติโยมนะครับท่านผู้สาธารณิกชนนะครับท่านจะมากราบหลวงพ่อเสืออย่าลืมนะครับองค์นี้องค์จำลองนะครับปิดองค์นี้นะครับ
เพราะเราองค์องค์จริงแล้วเราจะไม่ให้ปิดแล้วคือว่าอายุท่านเก่าแก่แล้วเราไม่อ้ยากจะ
นี่ โอ สามร้อยกว่าปีแล้ว
อนุรักษ์ไว้ให้คน
รุ่นรุ่นรุ่นหลังต่อไปนะลูกหลานนะครับโอ้ยสามร้อยกว่าปีก็สมัยอยุธยานู่นแหละครับท่านผู้ชม
รุ่นหลังรุ่นต่อไป